ส่องสตอรี่แมทภีรนีย์หลังมีภาพหลุดสงกรานต์มายด์ไปด้วยกัน ฮือฮาหนักมากเมื่อสงกรานต์เตชะณรงค์ออกมาโพสต์รูปภาพเข้าคลินิก และโดนจับโป๊ะว่าสงกรานต์ควงมายด์ณภัสสิไปเข้าคลินิกด้วยกัน หลังมีชาวเน็ตนำภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกัน โดยใน ไอ จี สงกรานต์มีการระบุแคปชั่นไว้ว่าขึ้นหลักสี่แล้วต้องเริ่มมาดูแลตัวเองซะหน่อย ด้วยความที่เล่นกีฬาหนัก ตากแดดเยอะ ริ้วรอยเลยชัดขึ้น ต้องมาให้คุณหมอนกดูแล ได้ยินชื่อเสียงมานาน เป็นการเปิดใจครั้งแรกในการเข้าคลินิก ผมเลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุด วันนี้มาขอเข้าโครงการฝากหน้าไว้กับหมอนก แอด ดรนกโกะ จัดไปครับ ภารกิจบอกลาริ้วรอย กูหน้าท้าเลขสี่ แอด ชามคลินิก บาย ดรนก ล่าสุดเข้าไปส่องความเคลื่อนไหว ไอ จี แมท ภีรนีย์ อดีตแฟนสาว พบว่าได้ออกมาโพสต์รูปภาพนักเทนนิสรายหนึ่งในสตอรี่อินสตาแกรมที่มีเพื่อนแท็กมา โพสต์รูปไม้เทนนิส พร้อมระบุข้อความว่า ไปเอาให้เรียบร้อย ตีเก่งจริงๆ สงสัยต้องให้ turn pro เทนนิสจริงๆละ ซึ่งทางด้านแมท ภีรนีย์ได้ตอบกลับว่ายูเทิร์นก่อนตอนนี้ ซึ่งเป็นกีฬาที่ทางด้านแมท ภีรนีย์กำลังตั้งใจเล่นอยู่ในขณะนี้และอีกรูปเป็นสตอรี่ที่ทางด้านแมท ภีรนีย์แชร์ภาพของนักเทนนิสรายหนึ่งนั่งยิ้มอ่อน เรียกว่าแมท move on สวยเลิศเชิดโสดไปเลยจ้า